สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ช่องครัวอีสานอินดี้ชนีเมืองขอน มื้อนี้สิพามากินข้าวปุ้นขนมจีน โดยลูกสาวลูกสาวหล่าคุณเอกับคุณโอ เอามาส่งคุณแม่ค่ะ อันนี้สั่งได้เด้อนี่ ดูดินี่ ชุดละร้อย ขายเอาม่วนให้ขายอหย่างบูได้หลายหลายร้อยหนึ่ง นี่ใส่ขนมเส้นเลย ใส่ขนมเส้น ใส่ขนมเส้น ใส่ผัก ผักก็หลายหลายเด้ ของมักเด้นี่ ผักสะระแหน่ สะระแหน่ อันนี้ เอ่อ อะไรนะ ถั่วงอก กะหล่ำ ใส่สะระแหน่อีกก่อน ใหม่ นี่มีผักกินกับน้ำเด้ อันนี้ผักติ๋ว เก็บเอาหลังบ้าน กินกับขนมเส้นนี่แซ่บคือหยังนี่เด้ มุเจ้าบ่เชื่อมุเจ้าลองเบิ่งเด้อ เออ ตีนไก่แล้ว เบิ่งดูล่ะ มีฮอดเลือด มีฮอดลูกชิ้น เบิ่งแหน่ ตาแซ่บบ่หมู่เจ้าว่า ตีนไก่ โอ๊ย ใส่น้ำหลายๆเด้อ ใส่น้ำบ่หลายมันบ่แซ่บเด้ขนมเส้น เบิ่ง ตาแซ่บบ่ คนจักหน่อยเนาะ น้ำลายแตกบ่ แซ่บเด้ ข้าวปุ้นแหมน้ำยาป่าบ้านเฮาแหม ใส่ปลาแดกเนาะ นัวๆองตงองตงแซ่บๆ ซีซาดอีหลี อืม อืม ผักเจียว เผ็ดอีหลี เผ็ด แซ่บพร้อม แซ่บแห้ง แซ่บหลาย ผักเก่า ผักติ๋วบ้านเฮาหั่นล่ะ